รายการสารพันน่ารู้ ภาษาไทยในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก โดยภาควิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนั้นสิ่งหนึ่งที่แสดงความเป็นพระมหากษัตริย์ที่สมบูรณ์แบบแห่งราชอาณาจักรไทยนั่นก็คือเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์นั่นเองครับซึ่งคำนี้ท่านผู้ฟังหลายท่านก็คงจะพอคุ้นหูกันอยู่บ้างแล้วนะครับแต่ความหมายและความเป็นมานั้นอาจจะมีคนสงสัยอยู่บ้างนะครับวันนี้รายการสารพันน่ารู้จะพาทุกท่านไปหาคำตอบกันครับ คำว่าเบญจราชกกุธภัณฑ์นั้นเป็นคำภาษาบาลีนะครับมาจากคำสี่คำนั่นก็คือเบญจะซึ่งแปลว่าห้าบวกคำว่าราชะซึ่งหมายถึงพระมหากษัตริย์บวกกับคำว่ากกุทะซึ่งแปลว่าไม้รกฟ้าและบวกกับคำสุดท้ายคือพันดะซึ่งแปลว่าสิ่งของนั่นเองครับเมื่อแปลรวมกันจากข้างหลังมาข้างหน้าจะหมายถึงสิ่งของที่มาจากฟ้าอันแสดงความเป็นพระมหากษัตริย์ห้าประการนั่นเองครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนั้นประกอบด้วยพระมหาเศวตฉัตรอันหมายถึงฉัตรเก้าชั้นประดุจผู้ชนะทั้งแปดทิศและพระองค์เป็นชั้นสุดท้ายที่ต้องดูแลพระสงฆ์นิกรทั้งแปดทิศ พระมหาพิชัยมงกุฎอันหมายถึงยอดวิมานของพระอินทร์พระแสงขันชัยศรีอันหมายถึงพระปัญญาที่จะตัดมลทินคดีความของมวลอาณาประชาราษฎร์ ทานพระกรอันหมายถึงความยุติธรรมที่ทรงมอบให้แก่อาณาประชาราษฎร์และสุดท้ายคือพัดวาลวิชนีและฉลองพระบาทเชิงงอนอันหมายถึงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้เยือกเย็นทั่วทั้งแผ่นดินนั่นเองครับ การทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนั้น มีปรากฏมาตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยนะครับท่านผู้ฟัง เมื่อพ่อขุนผาเมืองได้อภิเษกพ่อขุนบางกลางหาวให้ครองเมืองสุโขทัยนั้นได้มีการมอบพระขันชัยศรีที่ได้รับพระราชทานจากกษัตริย์ขอมและในคราวพิธีบรมราชาภิเษก ของพระมหาธรรมราชาลิไทยได้มีการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายมงกุฎ พระขันชัยศรีและเศวตฉัตรเช่นเดียวกันครับ สมัยกรุงศรีอยุธยาจึงได้ยึดถือพระราชประเพณีนี้สืบต่อมาจนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองครับสวัสดีครับ
กลับมาพบกับรายการสารพันน่ารู้ได้ใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ